อยู่
เฮ้ยกูเป็นบ้ากูอยากฆ่าคนกูกระหายเลือดกูไม่ได้ฆ่าคนสักทีทำไม ท่านครูไม่ได้เป็นอีกรอบเนี่ยคือท่านครูนอกจากว่าจะเป็น พร้อมกัน3รอบเมื่อกี้เขาก็ได้เป็นอีกรอบท่านครูวันนี้ดวงแม่งทำด้วยอะไรไป ท่านนิวไม่น่าจะเป็นมันเขาทำไอ้นั่นอยู่ quest missile ใช้เวลาอยู่ หรือเปล่าไม่แน่ใจ โอเค
เอ้ย
ใครหมั่นไส้ท่านครูเนี่ย
ตายว่ะ กูตายว่ะ
ตรงนั้นเราเห็นมีเกสกับอีกคนนึงเราจำสีไม่ได้อ่ะ
ผมกำลังปรับอุณหภูมิห้องทางขวาบนอ่ะ
ศพเจอที่ไหนท่านก่อนอื่น
เออใช่
อะไรนะเดินทางด้านซ้ายแล้วเดินลงมาเรื่อยๆหน่อยอ่ะแล้วเราก็เดินมาเห็นซากคุณครูจริงๆเราเห็นอีกสองคนอ่ะที่วิ่งอยู่ตอนนั้นทำไมไม่กด report ก็ไม่รู้อ่ะแต่เห็นเกสด้วยเอ้ยเอาโซล่าเป็นคนกดเหรอเรารู้ว่าเราเป็นคนกด report
โซล่าคนกด
เราก็ไอ้สีที่เธอจับไม่ได้ก็คือฉันนี่แหละฉันเดิน
ถ้าอย่างนั้นอีกคนนึงก็คือสีขาวใช่ไหมโซล่าที่เห็นเหมือนกัน
ฆาตกรฆ่ากันเองหรือเปล่าเนี่ยฆาตกร
ฆาตกร
ผมเห็นท่านนิวทำยานอวกาศข้างๆอยู่ไม่แน่ใช่
ผมเห็นท่านแบงค์ใช่ ถ้าเกิดโซล่าเราก็สงสัยก็แปลว่าโซล่ากับเกสหรือเปล่า
มีอะไรจะโต้แย้งไหมครับ
เกสไหมใช่ปะที่ตอนแรกเห็นเราไม่แน่ใจ
ท่านเกรซเขานิ่งมาก
เพราะเราเห็นอีกสองคนคือสี
คือเรา
ขาว
เดินขึ้นบนไงเราไม่ได้มองว่าใครเดินตามเรา
แต่เราเดินลงล่างแล้วเราเห็นศพตอนที่เราเดินลงมาข้างล่างแล้วเห็น
คือเราเห็นคุณกิฟปุ๊บเราก็แบบอ๋องั้นคุณกิฟมางั้นเดี๋ยวไปด้วยกันดีกว่าแล้วก็บอกเอ๊ะ <laughs>
นั่นแหละนะว่าเกสแน่ๆเลย
แก้ตัวไม่เกส
มีอะไรแก้ตัวไหมท่าน
เขาเป็นใครไงพี่เกสว่าไง
เหลืออะไรให้แก้ตัวไหม
งั้นบวชนะ
ใช่แล้วตอนละ
ไม่น่าเลย
ใช่แล้วไปเกสเป็นแล้วเกสพอคุณครูไม่เป็นเกสเป็นพอ ครูก็ยังเป็นอยู่
ได้หรอปะ
อะไรนะอะไรนะเกสพูดอะไรไม่ได้ยินเลย
เป็นเลยไม่รู้เราก็เลยออกมาอยู่ข้างนอกฮัลโหลไปแล้วปะ
อ้าว
เอ้า
เวรกรรม
ไม่มีปัญหา
ฮัลโหลได้ยินหรอปะ
ได้ยินแล้วท่าน
โดนหมดแล้วครับ
แต่ว่าท่านเกตไปแล้ว
ได้ยินแล้ว ตายแล้วเกต
เวรกรรม แต่ว่าใช่แต่ว่าใช่
ไม่เราได้ยินหรอปะตอน
ก็น่าเห็นใจท่านเกตครับผมเนี่ย <laughs> เขาน่าจะเป็นคนที่ไม่อยากจะเป็นมากที่สุดแล้วมั้ง ไอคนที่อยากเป็นไม่ได้เป็นนะเว้ย คนไม่อยากเป็นได้เป็นกัน <laughs> ผมก็เห็นใจท่านที่เขาเล่นไม่ค่อยเก่งเลยเขาไม่อยากจะเป็นอยากจะช่วยทีมก็เข้าใจนะแต่ผมไม่ก็อยากจะเป็นแต่ผมก็ไม่ได้เป็นดังสิง ไม่เป็นไรท่านทั้งนั้นอีกคนนึงก็จะลำบากหน่อย ท่านนกเดินออกมาแล้ว ท่านนิวตามมาเช็ค vital ได้นะโอเค เช็ค vital อันนี้คือเช็คชีพจรเลือดของแต่ละคนนะผมนะว่าใครตายไหมหรือว่าใครยังอยู่ไหม ถ้าเกิดใครตายจะขึ้นมาเลย orange ตายสีส้มตายวะ โอ้เจอไว้ด้วย
เห็นใคร
ทุกคนครับผมเจอศพน้องไม้แต่ผมวิ่งมาพร้อมกับน้องไม้แต่ผมไม่เจอใคร
อ่ะ
ฮะ ฮะ
ขอละเอียดก่อน
รายละเอียด
สถานการณ์ตอนตะเกียใครอยู่ที่ไหน
เราอยู่ในห้อง ใช่อยู่กับนิวคุงท่านที่ตรงห้องที่มันกดอะไรแล้วนิวคุงเพิ่งวิ่งออกไป
นี่ไฟดับป่ะท่านแถวนี้ไฟดับหรือเปล่าตอนนี้ไฟดับป่ะ
อยู่ด้านบนอ๋อไฟดับด้วยเหรอ
ไฟดับหรือเปล่าผมถามก่อน
ไม่สังเกต
เอ้า <laughs> กำ
ไม่ดับหรอ
ทุกคนคิดว่าดับไหม
บ้านก็เห็นนิวคุงแวบๆแวบๆไม่น่าจะเรียกว่าไฟดับนะคะ
ถ้าไฟดับมันจะมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
เอาไม่เห็นเลยไม่ใช่แค่ไฟติดเป็นช่วงๆ
โอเคท่านนกว่าไงท่าน
ติดอยู่ด้านบน
แล้วก็ตรงแทงน้ำแล้วนั่นน้องไม้วิ่งตามมาแล้วพอผมเดินออกมาจากห้องแทงน้ำปุ๊บน้องไม้ก็กลายเป็นศพเลย
นกคา
ก็ถ้าไม่เห็นใครมันก็น่ากลัวนะท่าน
ผมได้ถามอยู่ไง
ถ้าท่านไม่เห็นใครแถวท่านเลยอ่ะ
แปลกๆใครอยู่ที่ไหน
เรา
อยู่ทางซ้ายกลางๆ
ผมอยู่ห้องกดปุ่มเลยอ่ะอยู่ตรงนั้นอยู่เลย
เราหลงทางอ่ะ
ท่านโซล่าหลงไปไหนท่านหลงไปฆ่าเขาเหรอ
แต่เราว่าโซล่าไม่ใช่เพราะว่าโซล่าโหวตเกตเอ้ยเป็นคน report เกตเมื่อกี้ อยู่จะ report พวกเดียวกัน
ไม่ท่าน
เนี่ยมันไม่ได้
มันชัดมากไงว่าเป็นท่านเกรซเขาอาจจะแบบว่าให้เราเชื่อใจก็ได้
โซล่าไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นเราไม่เชื่อว่าโซล่าทำ
แต่หลังโซล่าก็ฉลาดนะ
ผมว่าท่านโซล่าก็เนียนหลายรอบอยู่นะ ที่ผ่านมาเขาชนะอยู่นะผมว่าท่านโซล่าว่ะ
ผมแค่มีเนียน
หน้าฉันมาหลายรอบแล้ว
ผมนับถือว่าท่านฉลาดไงผมเลยโหวตท่าน
ไม่รู้ว่าผมไม่โหวตใครอ่ะ
คนนึงเลยนะ
ผมไม่โหวตเหมือนกัน
ผมลองเชื่อท่านนกดู ป้าเอาแล้วเอาไม่เป็นไรมันเหลือคนหนึ่งแล้วไม่ใช่ ก็ค่อยๆทำไปก่อนก็ได้โอเคโอเค
เวทผมเลยทางซ้ายบนๆอยู่
เมื่อกี้เห็นไหมตอนที่เราเช็คไวตอนกันคือช่วงเวลาแป๊บเดียวเองนะพอเห็นว่าตายปุ๊บศพก็ถูกรายงานคือถ้าไม่ใช่ท่านนก คือถ้าแต่ว่าท่านนกคือคำให้การของท่านนกเขาน่าสนใจตรงที่บอกว่า ท่านสีส้มเขาเดินตามมาแล้วอยู่เขาก็ตาย คือตายแบบเร็วคือถ้าเกิดเขาบอกว่าไม่ตายเร็วนะผมจะบอกเลยว่าเป็นท่านนกแต่เขาบอกว่าตายเร็วเนี่ยมันก็เลยคิดได้อยู่ว่าจะไม่ใช่ ถ้าเขาบอกว่าเขามาเจอศพอยู่คนเดียวเงี้ยโหวตได้เลยแต่ว่าเขาบอกว่าเขาเดินมากับ คนที่ตายแล้วก็เพิ่งจะตายต่อหน้าต่อตาซึ่งมันคล้องจองกับไวตอนที่แสดงว่าเพิ่งจะตายเหมือนกันดังนั้น มันเลยยิ่งบอกยากรอบนี้นี่ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นทันโซละ ตรงแลบเห็นสัญลักษณ์หายไปไหม เมื่อกี้คือที่เช็คกับผมนะว่าแต่ละคนอยู่ที่ไหนกันบ้างผมเห็นที่ตรงแลบมันหายไปผมจะลองขึ้นไปดู ท่านกิฟวิ่งไวแปลกๆเนาะ <laughs> พอตัวละครวิ่งไวรู้สึกแปลกๆแปลกๆผมทำท้าบ้างอยู่อะ ท่านนิวเขาน่าจะบริสุทธิ์นะก็เราทำยานด้วยกันยกเว้นแต่ว่าเขาจะเนียน ชิปเป่งเอ้ยมีไหนวะ นี่ ไปปะไป ท่านนิวเขาจะมาไหมเขาไม่มาเหรอ เมื่อกี้เขายืนนิ่งป่ะแล้วไอ้นี่ค่อยขึ้นมา ผมจะพอทำนี่เสร็จแล้วจะไปเช็คไวตอนดูน่าจะมีคนตาย โอเคมีอยู่2คนผมจะไปทางนู้น อ๋อโอเคทำเสร็จแล้วนี่ท่านนิวกับอีกคนหนึ่งทำ ท่านโซล่าเนี่ยเล่นเกมเนียน ท่านนกเขาจะมาเอาน้ำมันแบบ โอเคดูแล้วท่านนิวนั่นจับตาเอาปิดขังตัวอย่างนี้ก็ได้เหรอ เปิดได้เว้ย ไม่รู้เมื่อกี้ใครปิดขังผมเนี่ยเป็นผีท่านเกรซป่ะ <laughs>
เกิดอะไรขึ้น
ที่ไหนท่าน
เจอสายล่างตอนที่ท่านแบงค์ไปข้างบนใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ผมอยู่ตรงกลางเอาน้ำมันอยู่
มาตรงซ้ายล่าง
อีกชิ้นเดียว ตามผมแล้วมาดูก็ได้ว่าเส้นขึ้น
ผมค่อนข้างมั่นใจว่า เป็นโซล่า
ใช่ผมก็ว่าน่าจะเป็นโซล่า
แค่นั้นแหละ
<laughs> ไม่น่าจะมีคนอื่นแล้วแหละ
จะโหวตอะไรแต่ฉันเนี่ยฮะ
แกมันฆาตกร แกมันไม่มีความน่าเชื่อเครดิตแก
นี่ท่านฉลาดท่านเห็นไหมบอกแล้ว นี่ผมนับถือท่านนะเนี่ย
คนเดียวที่เชื่อใจแกอย่างนี้เลย
<laughs>
แต่ฆ่าคนเดียวที่เชื่อใจแกเนี่ยนะ
ผมบอกท่านแล้วท่าน
แฟนตัวเองยังไม่เชื่อใจ
Let's go เฮ้ยท่านโซล่าเขาโปรอยู่ใช้ได้ใช้ได้ <laughs> แต่ว่า ผมจะเล่นยังไงดีพูดตามตรงผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกัน เอาว่าก่อนอื่นปิดไฟกัน ปิดไฟน่าจะดี ผมไม่อยากฆ่าท่านนกก่อนนะเขาตายคนแรกบ่อย ท่านกิฟเขาเล็งดูอยู่ผมยังทำอะไรไม่ได้ นี่เราไปฆ่าท่านกิฟทั้งคู่เลยก็ได้นะท่านโซล่าไง เราไปหา double kill กันดีไหม <laughs> วิ่งท่านวิ่งวิ่งวิ่งชิป
โทลี่
โทลี่ตายเหรอ
โอ้น้อง
ทำไม ท่านนกก็ชอบตายก่อนไวจริง
โทลี่อยู่ตรงทางซ้ายแล้วเดินลงมาข้างล่างหน่อยที่จุดที่นิวคุงยืนอยู่แล้วเดินลงมานิวคุง
ทำไมคุณกิฟล่าเริงจัง
มันล่าเริงอะไรเรา
มันฆ่าน้องแมวเย่
ได้เลย
ตกใจว่ามีคนตาย
ใช่ท่าน
เจอศพโทลี่อยู่ตรงอะไรว่าจุดกดอะไรของโทลี่ก็ไม่รู้อะ
อารมณ์เสียงคือเมื่อกี้แบบเฮ้ยเราเจอโทลี่คือแบบ
เย้
มีความสุขอ่ะ
เล่
จริงๆ
ยังไงดีท่าน
คุณครูแล้วเนี่ยแม่อยู่มันโบยให้
ผมใช่ไหมงั้นผมบอกเลยว่าผมมีพยาน
ใครท่าน
ไหน
พี่เกฟใช่ไหมพี่เกฟเมื่อกี้เราสแกนอยู่ข้างกันเลย
เราอยู่
โอเค
ผมยืนสแกนให้พี่เกฟดูเลย
สแกนตัวคุณครูเห็นพี่สแกนด้วยใช่ไหม
ส่วนผมก็เห็นท่านนิวคุงทำไฟอยู่ผมอยากเขาทำไฟผมอยากจะรู้
ตามโซนร้านมาคุณกิ๊บวนหลบขอบ
ท่านกิ๊บลงไปข้างล่างคนเดียวหรือเปล่าเราเห็นใช่ไหมเขาลงไปข้างล่างคนเดียว
กิ๊บเห็นตรงไหนนะเจอตรงไหนตรงช่องทางเดินเหรอ
ที่เราเดินสวนนิวคุงไปเมื่อกี้ไง
ลงล่าง
ทางซ้ายทางซ้ายใช่ไหม
โอเคตรงนั้นคุณกิ๊บไม่น่าไปได้เลยว่ะ
ซ้ายล่างก็เข้าออกไปข้างนอกเข้าทางประตูข้างล่างก็ได้ดิท่าน
ได้เหรอ
ใช่เดินลงไปจากข้างล่างขึ้นไปทางซ้าย
เราเดินไปจากข้างบนนะเดินจากข้างบนแล้วก็ลงไป
เห็นคุณกิ๊บอยู่ข้างล่างใช่ตรงด้านนอกไม่แน่ใจเหมือนกัน
เขาเข้าจากด้านล่างได้ท่านเข้าไปในห้องนั้นได้
โซล่าหรือเปล่าเนี่ย
โซล่าทำไมเป็นชาร์จแล้วฉันอยู่กัน4 คนเลยนะ
อยู่กัน4 คนอะไรแกเงียบสุดไหนมีพยานเปล่า
โอ้พยานมีท่านแบงค์
ยังไงดีท่าน ใช่
เก๊หมดใครเก๊หมดใคร
เกสสงสัยไอ้โซล่า
เอา
เราสงสัย
เดี๋ยวเพราะอะไรท่านเล่าขานกันมาสิ
ก็เห็นทุกคนเอ่ยกันหมดเลยโซล่าเงียบกริบอ่ะ
นั่นดิโซล่ามันยังไงเนี่ย
เดี๋ยวดิท่านผม skip ก่อนไม่ไหวเดี๋ยว ผม skip แล้วกันผมไม่แน่ใจ
กับเราคุณครูสแกนกับเรา
เราไม่รู้เราไม่มีเบาะแส
โซล่าไม่มีอ่ะไม่ได้พูด
ท่านโซล่าก็ไม่แจ้งมา
ไม่เห็นนะ
จับตาดูท่านโซล่าไว้ท่าน
ดูดิโซล่าคนจริงเปล่า
ไม่ลง
ฟังนะจะจับตาดู
จีจีท่าน
คือเรากับคุณครูเดินไปแล้วเราก็ไปเจอท่านแบงค์อยู่กับศพ
ใช่ท่านแบงค์วิ่งอยู่
ผมก็ว่าทำไมท่านไม่กดรายงานกันผมก็สงสัย
บอกว่าไม่ใช่
เราไม่รู้กดตรงไหนอ่ะ
ไม่มีใครกดรายงานทั้งคู่เลยผมก็ว่าเอ้ยผมจะโดนบอกว่าเอาไม่กดกันท่านโซล่าฆ่าได้พอดีผมเลยรอดโอ้ย thank you ท่าน
จริงอะหาคุณครูอยู่คุณครูไม่เจอ
ไหนบอกกูอีกแล้วเหรอ
แกบอกจะจับ แกบอกจะจับตามองฉันไงไม่ตามมา <laughs>
มึงเงื้อมึงเงื้อมึงเงื้อ